ลุกเจอกันไปบ๊ายบายพี่สาวขอบคุณ เต้ ไม่เอาพี่ตาพี่ตาพี่ตูนขอบคุณค่ะ
ก็มันมีข้อในในข้อเท็จจริงก็คืออย่างที่ปรากฏนะครับ ก็คือท่านอัยการ มายื่น ยื่นหลักฐานบางส่วน แต่ปรากฏว่ามันมีรายงานกระบวนพิจารณานัดที่แล้วก็คือทางฝั่งจำเลยมีการคัดค้านว่าขอเป็นครั้งสุดท้าย ทีนี้ท่านก็เลยต้องใช้ดุลพินิจทางผมก็คัดค้าน ก็แถลงในข้อเท็จจริงต่างๆว่า ทางเราเองเนี่ยจำเป็นต้องมีการตรวจไปหลักฐานเพื่อที่จะนำหลักฐานของฝั่งเราเนี่ยเข้าสู่สำนวนเพื่อในการยื่นประกอบการยื่นขอประกันตัวในครั้งต่อไปเพราะครั้งก่อนก่อนหน้านี้เออท่านก็ ไม่ให้ได้ประกันตัว เราก็จำเป็นที่จะให้ดำเนินการให้เร็วที่สุดในเรื่องของของน้องที่จะ ได้รับการประกันตัว เพราะเราเชื่อในพยานหลักฐานของเราทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะในครั้งก่อนหน้าเนี่ยน้องก็มาเป็นพยานอีกอีกคดีหนึ่งของคุณอภิรักษ์ก็ได้เบิกความเป็นพยานว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง วันนี้ก็เหมือนกันเราก็คงยืนยันเหมือนเดิมว่า น้องเตยกับน้องแมนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของรัฐ นะครับวันนี้ก็เลยจำเป็นต้องฝั่งผมก็พร้อมที่นำพยานหลักฐานจากครั้งที่แล้วก็เตรียมพร้อมเหมือนกันแต่ว่าอัยการขอเลื่อน แต่ท่านก็ใช้ดุลพินิจเลื่อนแต่วันนี้ก็ท่านให้ ให้ตรวจเป็นหลักฐานของท่านอัยการเราก็พร้อมที่จะ นำเสนอพยานหลักฐานของเราไปให้เห็น
จนจน
ว่า น้องเขาไม่มีส่วนกระทำความผิดครับ
จนสุดท้ายศาลให้ดำเนินดำเนินการตรวจพยานหลักฐานต่อไปได้
วันนี้เสร็จเรียบร้อยครับท่านก็ ในการกำหนดนัดสืบพยานก็กำหนดเรียบร้อยแล้วก็เป็นเดือนต้นปีหน้า
วัน
เป็นปีกรกฎา
วันที่เท่าไหร่ครับ
กรกฎาผมจำไม่ผิดว่าวันประมาณวันที่หกห้าหกเนี่ยฮะเริ่มเริ่มสืบพยานกันละ
ห้าหรือหกกรกฎาคม
ปีหน้าปีหกเจ็ดนะครับ ซึ่งถามว่าเราพร้อมไหมเราพร้อมตั้งแต่ ตั้งแต่นัดก่อนหน้านานแล้วเราพร้อมมากนะฮะเพียงแต่ว่าเราเข้าใจในกระบวนการของการให้ประกันตัว เราพยายามเปรียบเทียบทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของสำนวนของคุณพิงกี้กับสำนวนของเตยนะครับ เราก็ยังไงก็ขอความเมตตาจากท่านนะครับ เพราะว่าเราเราเรา เสนอหลักฐานเราพร้อมจริงๆว่าเรามีหลักฐานแค่นี้จริงๆ ส่วนท่านจะพิจารณาเป็นยังไงก็สุดแท้แต่ดูที่ของศาลนะครับ
อัยการก็บอกว่าก็เออจะทำการไอ้หลักการหลักการเนี่ยเหมือนกับของคดีของของคุณมิกกี้ ทีนี้ว่าของคุณมิกกี้เนี่ยยังได้ระยะประกันตัวภายในสามเดือนสี่เดือนอะไรเงี้ยทำไมของเรายังของใบเตยกับแมนยังนาน
มันผมมันตอบมันตอบยากอะครับท่านเพราะในเรื่องของการใช้วิธีของศาลเนี่ยมันก็ต้องให้ท่านไป ท่านอาจจะมี ดุลพินิจของท่านอีกอีกอย่างหนึ่งเรามีอีกอย่างหนึ่ง เพราะเราก็ไม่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 แตะไม่แตะในตรงนั้นท่านต้องเคารพในเรื่องของการตัดสินใจของของผู้พิพากษาครับท่านครับ
แต่ว่าก็ยังยังยังกระทำการยื่นประกันตัวอยู่
เรายืนยันฮะเพราะว่าสิทธิของจำเลย ในเมื่อเราไม่กระทำความผิดเราก็ไม่ได้มีสิทธิตามตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ เรื่องนี้เรายืนยันมาตลอดว่าเราไม่มีส่วนในการกระทำความผิด นะครับ
แต่ยื่นประกันตัวได้อีกประมาณ
เมื่อไหร่
เดี๋ยวขอขออนุญาตนิดนึงครับเรื่องว่าเดี๋ยวความพร้อมของผมตอนนี้ก็คืออยู่ในเรื่องของเตรียมไปหลักฐานแล้ว แต่คงเร็วนี้ครับท่าน นะครับ
ต้องต้องเตรียมอะไรเพิ่มเติมไหมครับหลังจากจากครั้งที่แล้วที่ยื่นไปแล้วไม่ได้รับการประกันตัวครั้งนี้ต้องเตรียมอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้มันหนัก
มีฮะก็ก็ในส่วนของพยานหลักฐานที่เรามีอยู่ครับก็ยื่นในยื่นไปในชั้นตรวจเรียบร้อยแล้ว ก็มาพิจารณากันว่าสิ่งที่ผมยื่น แล้วกับพยานหลักฐานที่ปรากฏ น้องไม่ผิดเลยฮะ มันเป็นเรื่องของ คนที่อยู่ภายในอ่ะก็อยากจะออก นะครับต้องเห็นใจด้วยเนี่ย
จะยื่นทั้งคุณใบเตยและก็ดีเจแมนหรือคุณใดคนหนึ่ง
ผมผมตอบไม่ได้นะครับก็ ก็อยู่ที่ความพร้อมนะฮะ ซึ่งผมมาคิดว่าสองคนพร้อม นะครับ
ฝ่ายฝ่ายเรามีการยื่นสืบพยานทั้งหมดกี่ปากครับ
ทางผมยี่สิบห้าปากครับ
ยี่สิบห้าปาก
ผมผมไม่แน่ใจผมตอบ
ไปตามได้ศาล
ในในส่วนของผมเองอะฮะก็ประมาณห้าหกนะ
อ้อนะ
ครับก็เป็นแบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่มของเหมือนท่านอัยการอะ ว่ากลุ่มกลุ่มที่นั่นสืบพยานกลุ่มไหนบ้าง ครับ
เป็นกลุ่มไหนบ้างครับ
ขอขออนุญาตนิดนึง
โอเค
ขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตนิดนึงครับ
ก็คือเตรียมไว้แล้วเหมือนกัน
เรียบร้อยครับท่าน
นัดแนะกันไปแล้ว
ครับเรียบร้อยเป็นครับแล้วผมบอกแล้วฮะเราพร้อมทำงานแล้วฮะ
รอทางนี้นี่ตอน
เพียงแต่ว่ามันสะดุดในเรื่องของการไม่อนุญาตให้ประกันตัวในขั้นเริ่มต้น ก็อาจจะท้อบ้างแต่ไม่ไม่มีปัญหาครับท่านวันนี้เราเตรียมตัวพร้อมนะครับ
จำจำเป็นจะต้องให้ศาลไต่สวนไต่สวน
ในชั้นนี้ขอพิจารณาดูก่อนครับเดี๋ยวพิจารณาดูก่อนว่าว่าทิศทางเป็นยังไงแต่ผมเชื่อในความบริสุทธิ์นะฮะ ว่า น้องได้รับความต้องได้ความเป็นธรรม นะครับ
วันนี้ได้คุยกับลูกความเป็นยังไงบ้างครับทั้งดีเจแมนและใบเตย
ใช่
ก็ ธรรมดาครับต้องต้องคนที่อยู่ภายใน แล้วก็น้องก็มีสภาพครอบครอบอยู่หนึ่งครอบครัวด้วยเราต้องเห็นใจครับท่าน แต่ทีนี้ก็อยู่ที่ความเมตตาของท่านนะฮะว่าก็คือศาลว่าจะใช้ ดุลพินิจยังไงเราน้อมรับทุกอย่าง นะครับ
สภาพจิตใจเขายังเครียดกังวลอยู่
เป็นธรรมดาครับธรรมดาน้องเตยเขาเครียดเขาเขามีโรคเขามีโรคอยู่แล้ว เรื่องของไอ้ความเครียด ซึ่งซึ่งเรามีใบรับรองแพทย์อยู่แล้วที่ว่าน้องเขาสภาพจิตใจจะต้องดูแลนิดนึงครับ ต้องเห็นใจเห็นใจนิดนึงครับ เพราะมันอยู่ๆเหมือนกับว่าคนไม่ถูกกระทำความผิดแล้วมาถูกกระทำผิด จิตใจเขาจิตเราเหมือนกันนะ นะครับรอรอรอท่านเองครับ
นานไหมครับน่าใจว่าอีกนานไหมครับที่จะได้ประกันตัวนาน
ผมตอบไม่ได้ผมตอบไม่ได้ที่เขาสุดแท้แต่ความเมตตาของท่านนะครับของศาลนะฮะ นะครับ
ตรวจว่าจะยื่นอีกเมื่อไหร่นี่ยังเตรียมการไว้แต่ยังไม่ได้บอกวัน
ขอขอขอเวลานิดนึงครับแต่ว่าทำงานเรียบร้อยแล้วเราเตรียมเรียบร้อยหมดแล้ว เพราะวันนี้ก็อยู่ใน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 เรื่องของ กำหนดการวิธีการและก็ วางแผนไว้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างซึ่งก็เป็นไปตามที่เราตั้งใจทุกอย่างเป็นทุกอย่าง
ทางลูกความทางใบเตยแมน
นะครับ
เร่งรัดไหมครับว่าต้อง
ธรรมดาครับต้องทั้งนี้ทั้งนั้นน้องเขาก็อยากออกแต่ทั้งนี้นั้นต้องอยู่ที่ความพร้อมด้วยครับไม่อยากจะรีบร้อน นะครับทำอะไรให้ชัวร์ นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับมีอะไรอีกไหมครับขออนุญาต
นัดหน้านี่วันไหนอ่ะพี่
ขอบคุณมาก เริ่มกรกฎาครับ
กรกฎาเลย
กรกฎา
อ๋อระหว่างนี้ก็เว้น
ปีหน้าเลย
ครับ
ไปยาวเลยหนึ่ง